มีไหม
โอ้มีอยู่ครับ
เดี๋ยว
หนักอื้อเลย เมื่อย
นี่ครับ
ครับ <laughs> เจออีกรังแล้วครับ นู่น ครับรังนี้เหมือนจะรังใหญ่ครับเพราะเห็นแต่ไกลเลย ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับนี่วันนี้ มากับ
สวัสดีครับ
เขยยวน <laughs>
พามาตี มิ้นนี่นะครับ
มันตีมิ้นครับนี่ <laughs> พอดีจะรื้อป่าครับนี่ หนึ่งหลังครับ แล้วก็ข้างในนะครับ จะรื้อป่าตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องเดินดูครับ ตีออกให้หมดครับเดี๋ยวแมคโครจะมาแล้วครับนี่ จะรื้อป่าปลูกนี่ครับ <laughs> นี่
กันแดง
การแดงเชียวครับ <laughs> นี่ปลูกกระท่อมครับนี่ นี่ครับ ดีเดี๋ยวจะรื้อครับนี่ นี่ครับถ้าใครจำได้นะนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นโคกเห็ดครับ ที่จิ้มไปเมื่อปีที่แล้วครับนี่ โคกนี้ครับดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับช่วงนี้ นี่ครับ โคกเห็ดทั้งนั้นครับน่าเสียดายนะครับรื้อ เดี๋ยวมันก็อาจจะมาขึ้นอยู่ในนี้ครับ ในแถวๆโคนกระท่อมนี้นะครับ <laughs> ต้องลองดูครับนี่ นี่ครับ เอามิ้นครับหลังเล็กหลังน้อยครับต้องเอาครับเดี๋ยวก็รื้ออยู่ดีครับ ไมโครจะมาแล้วครับต้องตีก่อน ไปทำครบกันครับ นะครับพร้อมแล้วลุยเลยโอ้ครบสวยๆนะครับนี่ <laughs>
กันไกล
โอ้ดูครบเขยยวนเขาโอ้มาตรฐาน
เดี๋ยวแป๊บ
<laughs> เอาเลย มาตรฐานครับ เริ่มชำนาญครับเริ่มชำนาญ <laughs> ตีบ่อยๆเลยก็ชำนาญครับช่วงแรกๆนี่ผมไม่กล้าเลยครับ ผึ้งทั้งผึ้งเล็กผึ้งใหญ่ครับเนี่ย ผมไม่กล้ายุ่งครับตอนนั้นผมโดนไปหลายแม่จัดตอนเด็กๆผมเลยกลัวครับ ไม่กล้าตีครับแต่พอมาหลังๆนี่ผมชอบดูอะไรแบบนี้บ่อยครับผมก็เลยลองตีดู พอลองตีปุ๊บมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ <laughs> แต่มันเริ่มอันนี้แล้วครับ
เริ่มชักใหญ่แล้ว
เริ่มชักใยแล้วครับ มันก็ไม่ได้เจ็บมากครับ <laughs> ก็แค่คันๆ <laughs> ก็แค่คันๆครับแต่ถ้าคนแพ้ก็หนักเอาเรื่องอยู่ครับ โอเคพอตัดได้ <laughs> นี่ครับ ความชำนาญของเขยยวน <laughs> นี่
เห็นไหม
โอ้มีอยู่ครับ
เดี๋ยว
โอ้หัวน้ำหนักด้วย ก่อนดูดิโอ้หัวน้ำดีนะเนี่ย เต็มเลยฮะ เต็มแอนเอ็ดเลยครับนี่ครับน้ำผึ้งหน้านี้ก็จะหวานครับมันนี่เดือนอะไรแล้วอะ
เดือนสี่
เดือน4ใช่ไหม นี่
ใช่เดือนสี่แล้ว
เดือน4แล้วครับอันนี้ใกล้เดือน5แล้วครับน้ำผึ้งก็จะหวานครับ นี่ครับ นี่หลังแรกครับผม ครับเดี๋ยวเอาไปทั้งหลังทั้งอันนี้เลยครับให้เขาสร้างใหม่ครับเพราะว่าต้องรื้ออยู่ดีครับตรงนี้ ไป อะไรครับอันนี้เอาไปกินเองครับไม่ได้ไปจำหน่าย ผลขี้อ่อนนิดหน่อยก็ยังดี เป็นยาครับนี่ พ่อเขาบ่นครับเมื่อวานบอกน้ำผึ้งพ่อหมด
เอาไว้บ้าง คนไปเลี้ยวก็ ไลน์มาจะเอาน้ำผึ้ง
นี่
น้ำผึ้งหมด
คนแปดริ้วครับเพื่อนพ่อครับ เขาจะสั่งน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งหมดแล้วครับ ช่วงนี้หายากครับ ไปเดี๋ยวลองเดินดูข้างในนี้อีกสักหน่อยครับเพื่อจะเจออีกสักรังสองรังครับ ไป เจออีกหนึ่งรังครับผม นู่น แต่เอายากครับรังนี้ จะต้องปีน ตรงกระถินแล้วเกาะขึ้นไปตัดครับ เดี๋ยวรอดูครับหาวิธีปีนกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอา ไม้พาดตรงนี้ครับแล้วก็ปีนขึ้นไปน่าจะถึงครับเนี่ย พอตัดไม้มาแล้ว ลองดูครับ ไป เอาเข้าในง่าม นี่ครับตัว กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเต็มแล้วครับ
ถึงแล้วคืนนี้ก็ถึงแล้วมั้ง
ถึงเดินอุปีเนี่ย
โอ้ยจะเผาแล้วครับตอนนี้ เล่นกัน เผาตัวแล้วครับ
ไม่ถึง
กิ่งแห้งครับ ขาวจั๊วะเลยครับ
หนักอื้อเลย เมื่อย
นี่ครับหัวน้
โอ้ย
ำสวย
โอ้โห อึ๊บโอ้ย
โดนเปิดไปทั้งเยอะ
โอ้ กว่าจะขึ้นเอาได้ โอ้ทิม โอ้หัวน้ำก้อนใหญ่อยู่นั่นเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพ่อดูโทรศัพท์แกโทรมา
อันนี้ครับ เดี๋ยวนะ โอ้หลังอ่อนครับนี่ โอ้หัวน้ำดีครับ โอ้หลังอ่อนสนิทเลยครับเนี่ย โอ้หัวน้ำก้อนใหญ่มากครับ โอ้หลังนี้สวยครับ สวยจริงๆครับไป เดินดูอีกสักเพื่อเจออีกสักหลังครับ ไปครับ นี่ครับ <laughs> เจออีกหลังแล้วครับ นู่น นู่นครับหลังนี้เหมือนจะหลังใหญ่ครับเพราะเห็นแต่ไกลเลย มองไปทึบๆนี่ใช่เลยครับนะ ไปเดินไปดูครับ ครับโอ้โห ย้อนแสงไม่รู้จะเห็นป่ะครับ ครับแต่หลังสวยครับ หลังนี้ปีนไม่ได้แน่นอนครับ <laughs> ต้นตะขบครับนี่ สงสัยต้อง ถอนกิ่งครับเดาะกิ่งลงมาครับนี่ ยังไงก็ต้องรื้ออยู่แล้วครับ อยู่บนตรงนู้นครับนี่ นู่น นะครับ หลังอ่อนหรือเปล่า หลังอ่อนแจ๋วเลยครับแต่หลังใหญ่ครับหลังนี้ เดี๋ยวรอดูครับ สรุปปีนครับ <laughs> พ่อกำลังตัดไม้มาพาดครับดู โอ้ ดุจังล่ะลงมาตอมหัวแล้วครับนี่ ดูหนาม <laughs> หนามตะขบครับนี่ ยาวครับ2 นิ้วเลยครับนี่ดู หนามยาวขนาดนี้ครับ ปีนก็จะเจ็บๆหน่อยครับ <laughs> ครับอยู่บนนู้นเลยครับ เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวทางข้างล่างครับตัวก็ดุเลยครับลงมาตอมแล้วครับนี่ นี่ครับ ต้องเอาจุดไฟเลยครับลงมาเยอะจัดเลยครับเมื่อกี้นี้ ตอนเอา ไม้มาชนต้นมัน นี่ครับ เดี๋ยวรอดูครับมันจะมีตัวมีหัวน้ำดีไหม เอ้า พ่อปีนเหรอ ปีนเอง
สุดเอื้อม สุดเอื้อมครับ หัวน้ำเต็มเคาะตัวออก โอ้ย เคาะตัวออกให้มันบินออกไป <laughs> ลังหลุด ลังหลุดเหลือแต่หัวน้ำ
โอ้โหน้ำโคตรดีครับผม
หัวน้ำครับหัวน้ำ แสดงว่ากินน้ำหวานดอกกระบองเพชรครับ โอ้
เอายากจัดๆนี่ครับ
อยู่ลัง ค้าง
อ๋อ หมดกัน นี่ครับนางพญา นางพญาครับผม
ปล่อยไป
ไปครับ ไป เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับ
เก็บใส่
ดูครับโอ้ก้อนนี้น่าจะ หนักไหม
หนัก
ลองปล่อยดู โอ้ก้อนนี้เกือบครึ่งโลครับผม มันก็เกือบได้เกือบได้ขวดเลยครับเนี่ย สามลังน่าจะได้ครึ่งขวดได้ครับครึ่งขวดอะ เพราะมันหนักมากเลยครับนี่ โอ้ นี่ครับ มีลังตรงนู้นอีกลังหนึ่งครับตรงต้นมะม่วงที่มาแย่ไข่มดแดงครับ เดี๋ยวรอก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาตีทีเดียวครับ ค่อยมาหาเดินดูทีเดียวเดี๋ยวนี้รอรถแมคโครมารื้อป่าครับนะครับ โอ้ไม่กินครับ น้ำหวาน แน่นๆครับอันนี้ก็เกือบโอ้อันนี้ก็เกือบครึ่งโลครับอันนี้ก็หนักครับผม อาจจะหนักไม้ด้วยครับ แต่ได้แน่ๆครับเนี่ยสามลังเนี้ยน่าจะเกือบได้ครึ่งขวดแบบได้แน่ๆครับผึ้งมิ้นฮะ โอ้น้ำหวานเต็มเลยครับ นะโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ